สวัสดีครับ ที่นี่คือลานกางเต็นท์นะครับของ Airplane Park นะครับ ที่ร้านอาหารโอทารุนะครับ อยู่ตรงใกล้ๆกับมทสนะครับ เห็นไหมครับว่าชีวิตชิลๆธรรมชาติสวยงามมากนะครับ ที่ตรงนี้ก็คือ กางเต็นท์นะครับ ถามคุณลุงเจ้าหน้าที่เขาบอกว่ากางเต็นท์หัวละ 100 บาทนะครับ มีห้องน้ำอยู่ตรงนู้นนะครับ เห็นไหมครับ สีดำๆด้านหลังนะครับ ห้องน้ำอยู่ตรงนู้นนะครับ บรรยากาศเป็นลานนะครับ ลานกว้างนะครับ วันนี้เต็นท์ใหญ่มากเลยนะครับ อันนี้คุณลุงบอกว่าเต็นท์นี้ก็เช่าต่างหากเนาะ บรรยากาศชิลๆเครื่องบินไหมครับเห็นเครื่องบินไหมบรรยากาศดีๆนะครับ สวัสดีครับคุณนักท่องเที่ยว คุณนักท่องเที่ยว
สวัสดีครับ
เขาเปิดชมหน่อยครับ เปิดชมหน่อย เปิดชมหน่อย คุณนักท่องเที่ยวมาจากไหนครับนี่
เดินทางมาจากสระบุรีครับ
สระบุรีเลี้ยวขวา
เพื่อมาเที่ยวที่นี่โดยเฉพาะเลย
เนี่ยกางเต็นท์ใช่ไหมครับคืนนี้
ครับ
สระบุรีเลี้ยวขวา เออดู คุณซากุระ คุณซากุระหนาวไหมครับคุณซากุระ ซากุระหนาวไหมครับซากุระหนาวไหม
หนาวครับ
ซากุระหนาว
เที่ยวมากเลยครับ
บรรยากาศดีมากครับซากุระบอกบรรยากาศดีมาก
เหมาะกับนอน
กับการนอน นอนเอาแรง นอนกินแรงเหรอครับคุณ นอนกินแรง มีการปิ้งย่างด้วยนะครับ ครับก็มี
สามไม้ร้อย
สมัยร้อย
เออสามไม้ร้อย
สมัยร้อยสมัยร้อย
สามไม้ร้อยครับ
ขอบคุณครับ สำหรับการกางเต็นท์นะครับ มีเฉพาะศุกร์กับเสาร์นะครับ มีถึงสิ้นเดือนมกรานี้เท่านั้นนะครับ หัวละ100 บาท ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับ
เรามีกิจกรรมพิเศษถ่ายรูปในห้อง Flight Simulator บนเครื่องบินโบอิ้ง 747
เอานะครับ เรากำลังจะบินไปที่ นครพนมนะครับ โดยกัปตัน ธีรศักดิ์นะครับ
ถ่ายภาพนิ่ง
เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงถ่ายภาพนิ่ง
นั่น
ขอบคุณสำหรับการ บินไฟ นครราชสีมาอุดรธานีนะครับ ขอบคุณ ผมกัปตันธนาวัฒน์ปัทมฤทธิกุล ยินดีรับใช้ท่านนะครับ เจอกันใหม่ทริปหน้านะครับสวัสดีครับ